สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานประจำวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับ ก็เริ่มด้วยตัวแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของประกาศผลประกอบการนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ ก็โมเดิร์นนะครับก็ประกาศกำไรออกมาเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เรามองเอาไว้นะครับ ทั้งปีออกมาอยู่ที่ 410 ล้านจากที่คาดไว้ 409 ล้านนะครับ โดยถ้าหากดู ทั้งปีเนี่ยเราจะพบว่าตัวรายได้นะครับโตสักประมาณ 7% นะครับ โดยหลักๆเนี่ยก็ทุกส่วนนะครับมีการเติบโตทั้งหมดนะครับในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ในขณะที่การนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยก็มีอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีนะครับ ก็ยังส่งผลให้สามารถชดเชยในเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับตัวขึ้นได้นะครับ ก็เลยยังทำให้เรายังเห็นอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะจากปีที่แล้วนะครับ ซึ่งหากดูจากปีที่แล้วเนี่ยจะมีรายการพิเศษนะครับ ซึ่งหากไม่นับรวมรายการพิเศษ เราจะพบว่าตัวกำไรเนี่ยมีการเติบโตในระดับที่สูงถึง 32% นะครับ ประกาศจ่ายเงินปันผลในครึ่งปีหลังออกมาด้วยนะครับ 30 สตางค์ต่อหุ้น อันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับ XD วันที่ 18 เมษายนรวมทั้งปีจ่าย 50 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ อย่างไรก็ตามตัวนี้เนี่ยเรายังคงไม่ได้ปรับประมาณการอะไรนะฮะก็ยังคงประมาณการเหมือนเดิม โดยยังมีมุมมองที่ดีในเรื่องของ backlog ที่ยกมาจากปี 55 2,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่ที่จะออกสู่ตลาดนะครับ ก็ยังคงราคาพื้นฐานอยู่ที่ 9.20 บาทนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็ปรับคำแนะนำลงเหลือทยอยซื้อนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นสมิธนะครับ ก็ประกาศผลประกอบการออกมา ก็ต่ำกว่าที่เรามองไว้เล็กน้อยนะครับ เรามองไว้ที่ 310 ล้านออกมา 303 ล้านบาทนะครับ โดยหากดูเฉพาะในไตรมาส 4 เราจะพบว่าตัวกำไรเนี่ยเติบโตอยู่ที่ 19% นะครับ ซึ่งมาจากนะครับตัวรายได้เนี่ยที่โต 10% กลุ่มที่โตโดดเด่นสุดก็ยังคงเป็นเครื่องมือเครื่องจักรที่โตถึง 45% ในขณะที่เหล็กซึ่งมีสัดส่วนรายได้มากที่สุดเนี่ยยังคงเติบโตที่ 23% นะครับ ตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะครับ เราก็คาดว่าน่าจะจ่ายอีก 14 สตางค์ต่อหุ้นนะครับในครึ่งปีหลังทำให้ทั้งปีจ่ายปันผลอยู่ที่ 28 สตางค์ต่อหุ้นนะครับสำหรับตัวนี้เราก็ยังคงราคาพื้นฐานกับตัวกำไรไว้เหมือนเดิมนะครับ ราคาพื้นฐานก็มองไว้ 5.70 บาทนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ปรับคำแนะนำลงจะมาเหลือแค่เพียงถือนะครับ แล้วก็เป็นข่าวนะครับ ในตัวของ Home Pro นะครับที่มี ประชุมนักวิเคราะห์นะครับ ก็ผลประกอบการ P55 นะครับก็ยังคงแสดงการเติบโตได้ดี โดยมีรายได้รวมแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยโต 21 แล้วก็ 34% ตามลำดับนะครับ สาเหตุก็มาจาก 1 ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 22% year on year จากตัว Same Store Sale นะครับที่โตประมาณสัก 7%นะครับรวมไปถึงการขยายสาขาอีก 8 แห่งนะครับแล้วก็ Gross Margin เนี่ยปรับตัวขึ้น 0.3% นะฮะจากการเพิ่มสัดส่วนสินค้าที่มี Margin สูง 2 ตัว SG&A เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก 22% อันนี้ก็มาจากการปรับขึ้นค่าแรงนะครับขั้นต่ำ การปรับฐานเงินเดือนนะครับค่าไฟฟ้าแล้วก็ค่าขนส่งนะครับหากเทียบกับยอดขายเนี่ยยังคงค่อนข้างทรงตัวอยู่ที่ 22.5% ผู้บริหารเนี่ยตั้งเป้า Same Store Sale Growth ในปี 56 นะครับอยู่ที่ 5% นะครับแล้วก็จำนวนสาขาใหม่เนี่ยอยู่ที่ 7-9% ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในต่างจังหวัดนะครับก็คาดภายในสิ้นปีนี้เนี่ยจะมีจำนวนสาขาราว 60-62 แห่งเร็วกว่าเป้าเดิมราว 1 ปีนะครับโดยจะมีพื้นที่ขายสินค้าอยู่ที่ 4.3 แสนตารางเมตรนะครับแล้วก็มีพื้นที่เช่า 1.05 แสนตารางเมตรนะครับบริษัทตั้งงบลงทุนไว้ที่ 9.6 พันล้านบาทนะฮะซึ่งจะรวมถึงการขยายแล้วก็ปรับปรุงสาขานะครับการเตรียมที่สำหรับเปิดสาขาในปี 57 แล้วก็โครงการสาขาที่มาเลเซียนะครับ ที่จะเปิดในไตรมาส 1 แล้วก็ไตรมาส 4 ปี 57 นะครับแล้วก็โครงการ Mega Home Center นะครับที่จะเปิดในไตรมาส 4 ปี 56 นะครับ ทางฝ่ายคาดจะเห็นกำไรในปี 56 ยังเติบโตได้ดีจากยอดขายของสาขาเดิมแล้วก็การเปิดในปี 55 นะครับรวมถึงสาขาที่จะ ทยอยเปิดในปี 56 นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการขยายตัวน่าจะเด่นชัดในปี 57 นะฮะจากแรงสนับสนุนจากสาขาในมาเลเซียแล้วก็ลุกให้บริการลูกค้าผู้รับเหมานะครับแล้วก็เจ้าของโครงการผ่านสาขา Mega Home Center นะครับแม้การออก Stock Dividend เนี่ยจะส่งผลให้จำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับทางฝ่ายยังคงมุมมองว่าการขยายตัวของกำไรในระดับที่สูงเนี่ยจะไม่ส่งผลอย่างมีนัยยะต่อ EPS dilution นะครับโดยยังคงแนะนำทยอยซื้อนะครับราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ระหว่างปรับนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็น IVL นะครับก็เป็นในเรื่องของเราไปฟัง Opportunity Day มาครับผู้บริหารเนี่ยก็ตั้งเป้านะครับกำไรก่อนดอกเบี้ยและ ค่าภาษีค่าเสื่อมหรือ EBITDA นะครับในปี 56 อยู่ที่ 575 ล้านเหรียญนะครับหรือเพิ่มขึ้นถึง 27% year on year อันนี้ก็จากประโยชน์ของการประหยัดต้นทุนทางขนาดนะหลังใช้กำลังการผลิตที่สูงขึ้นตามคาดการปริมาณขายที่ 6 ล้านตันหรือเพิ่มขึ้น 15% year on year นะครับด้านส่วนต่างผลิตภัณฑ์โดยรวมนะครับของตัว feedstock นะครับไฟเบอร์แล้วก็ PET นะครับในปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยตัว IVL อ่อนลงมาที่ 247 เหรียญต่อตันนะครับแล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังที่ 273 เหรียญต่อตัน อันนี้ก็จากกำลังการผลิตใหม่โดยเฉพาะโรงงาน PTA ที่ประเทศจีนนะฮะแต่ด้วยการดำเนินงานของ IVL ที่ครอบคลุมทั่วโลกก็ทำให้ส่วนต่างของผลิตภัณฑ์ของ IVL เนี่ยยังสูงเทียบกับ 216 เหรียญนะครับของผู้ผลิตที่ดำเนินธุรกิจในแถบเอเชียเท่านั้นนะครับ ด้านส่วนต่างผลิตภัณฑ์ที่ลดลงเทียบกับในอดีตเนี่ยจะย้อนกดดันให้ผู้ผลิตที่มีต้นทุนสูงเนี่ยหยุดการผลิตแล้วก็ผลักดันให้ส่วนต่างผลิตภัณฑ์ปรับตัวขึ้นอีกนะครับ อีกครั้งหนึ่งฮะหลังอุปสงค์และอุปทานเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะสมดุล อย่างไรก็ตามเนี่ยยังไม่มีความแน่ชัดนะฮะต่อระยะเวลาที่แน่นอนที่จะเห็นการพัฒนาที่ดีขึ้นของส่วนต่างผลิตภัณฑ์นี้นะครับ อีกทั้ง IVL ยังมีแผนเปลี่ยนตัวเร่งปฏิกิริยาของโรงงาน MEG ในช่วงของเดือนมีนากับเมษา56 ซึ่งจะทำให้การผลิตในครึ่งปีแรกเนี่ยจะต่ำลงมาที่ราว 70% นะครับ แต่เชื่อว่ากำลังการผลิตที่หายไปในช่วงครึ่งปีแรกจะถูกชดเชยได้ในครึ่งปีหลังนะครับ โดยจะเพิ่มกำลังการผลิตมาสู่ที่ 110-120% นะฮะ ดังนั้นทางฝ่ายก็ยังคงแนะนำทยอยซื้อนะครับ เมื่อราคาอ่อนตัวลงสำหรับนักลงทุนระยะยาวเท่านั้นนะครับ โดยมองราคาพื้นฐานอยู่ที่ 28.50 บาท
AI นะคะ ผลประกอบการ quarter 4ออกมาก็น่าผิดหวังนะคะ ก็เดิม quarter 3มีกำไรอยู่ที่ 80 กว่าล้านนะคะ 80.81 ล้าน แล้วก็คาดว่ากำไร quarter 4จะดีขึ้นนะคะ แต่ออกมาเนี่ยมีผลขาดทุน 10.34 ล้านบาทนะคะ โดยที่ ธุรกิจของตัว ลูกถ้วยไฟฟ้าก็ยังมีผลประกอบการที่ดี แต่ธุรกิจของ น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็อื่นๆ เช่นเดินเรือนะคะ ก็มีผลประกอบการที่แย่ลงนะคะ โดยที่ส่งผลทำให้ตัว gross margin เนี่ยมี อยู่ที่เพียง 5.28% เท่านั้นนะคะ ต่ำกว่า quarter 3ที่ gross margin อยู่สูงถึง 14.39% นะคะ ก็แต่ถ้าเกิดดูโดยรวมทั้งปีนี้ผลประกอบการเทียบ year on year ก็ดีขึ้นนะคะ ถึง 335% นะคะ อยู่ที่ 190.21 ล้านบาทนะคะ หลักๆก็คือมาจากลูกถ้วยไฟฟ้าที่มีรายได้โตถึง 90% นะคะ อันนี้เป็นงานจากหน่วยงานภาครัฐที่สั่งซื้อของพวกลูกถ้วยไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น Gross Margin ของลูกถ้วยไฟฟ้าจึงดีขึ้นนะคะ จาก 47% เป็น 53% แต่ธุรกิจอย่างอื่นก็ยังสร้างกำไรไม่ดีนักนะคะ แล้วก็บางธุรกิจก็ขาดทุนด้วย ทั้งปีของปี 2556 เราคาดกำไรไว้ที่ 436 ล้านบาทนะคะ ราคาพื้นฐานมองที่ 8 บาท 70 สตางค์ แต่ว่าตอนนี้ราคาหุ้นปรับขึ้นมาค่อนข้างมากแล้วนะคะ แนะนำให้ทยอยขายนะคะ ตัว Jubilee นะคะ ก็ประกาศงบกำไร quarter 4ก็ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำ new high นะคะ ทั้งตัวรายได้แล้วก็ตัวกำไรสุทธิด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเพราะว่าในช่วง quarter 4เนี่ยมีกระตุ้นยอดขายเพิ่มมากขึ้น ห้างร้านที่เขามีวางช็อปเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยก็มีการกระตุ้นหรือมีการทำการตลาดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตัว Jubilee เองก็ได้มีการจับมือกับตัว AIS นะคะทำแคมเปญนะคะ โดยที่เรียกว่า Jubilee Diamond ซื้อ 1 แถม 1 กับ AIS Privilege นะคะ ก็เลยทำให้ตัวรายได้โตขึ้นค่อนข้างมากใน quarter 4นะคะ โดยที่รายได้ quarter 4อยู่ที่ 370.60 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 44.29% year on year นะคะ ในส่วนของตัวกำไรนะคะ ก็ทำได้สูงถึง 48.56 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ทั้งปีมีกำไรสุทธิ 165.87 ล้านบาท โตขึ้น 26.44% นะคะ เราก็มองกำไรในปี 2556 เนี่ยก็ยังจะโตขึ้นอีก 24.80% หลักๆก็คือมาจากจำนวนสาขาที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เขาก็ตั้งเป้าสาขาเพิ่มอีก 12 แห่งนะคะ แล้วก็ยังมาจากตัว Same Store Sales Growth หรือการเติบโตของรายได้เดิมในปัจจุบันอีกนะคะ ก็เลยมองตัวรายได้ คาดการณ์ว่าจะโตขึ้นถึง 38.20% year on year อันนี้รวมกับตัวสาขา flagship ที่อยู่ตรงถนนสีลมด้วยนะคะ ว่าจะมีการเข้ามาในช่วงปลายไตรมาส 1 นะคะ กำไรสุทธิก็มองไว้ที่ 207 ล้านบาทนะคะ โตขึ้น 24.80% เนื่องจากราคาหุ้นมีการปรับขึ้นค่อนข้างมากแล้วก็แนะนำเพียงถือนะคะ ราคา 24 บาท ราคาพื้นฐานคือ 24 บาท จะมีการจ่ายเงินปันผลด้วยนะคะ จะขึ้น XD วันที่ 29 เมษายนนะคะ 30 สตางค์ต่อหุ้นนะคะ
ค่ะก็เมื่อวานมีพูดไปนิดหน่อยนะคะสำหรับ CPF นะคะตัวงบก็ อย่างที่แจ้งให้ทราบว่าการดำเนินงานปกติเนี่ยก็มีขาดทุนไปถึง 2,171 ล้านบาทนะคะแต่ว่ามีรายการพิเศษที่โอนกลับเข้ามาไม่ใช่ที่โอนกลับพูดผิดที่มีการบันทึกเข้ามานะคะก็มีการกำไรจากการขายเงินลงทุนของ CPO เข้าไปเนี่ยก้อนนี้ก็คือ 2,494 ล้านบาทแล้วก็มีขาดทุนจากการเปลี่ยนแปลงมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์ชีวภาพตัวนี้เนี่ย113แล้วก็มีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน28ล้านบาทนะคะสำหรับผลประกอบการปี 2556 เนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวได้อย่างมีนัยยะอีกครั้งหนึ่งนะคะตามราคาเนื้อสัตว์นะคะซึ่งหากแยกตามธุรกิจเนี่ย จะพบว่าในเรื่องของราคาธุรกิจไก่เองเนี่ยในแง่ของราคาเฉลี่ยในปี 56 เนี่ยคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 40 บาทต่อกิโลกรัมนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มองก็คือความเสถียรภาพของราคาเนี่ย อาจจะมีน้อยกว่าในตัวสัตว์อื่นๆนะคะเนื่องจากวงจรการเลี้ยงที่สั้นนะคะทำให้การเพิ่ม supply เนี่ยจะทำได้ค่อนข้างเร็วนะคะส่วนธุรกิจหมูเนี่ยคาดว่าปีนี้เนี่ยน่าจะเป็น ราคาน่าจะเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากในปี หมูเนี่ยต้องบอกเป็นธุรกิจที่ขาดทุนมา 1-2 ปีมาแล้วนะคะเนื่องจาก แล้วก็การเลี้ยงวงจรการเลี้ยงที่ยาวกว่าเนี่ยณราคาปัจจุบันเนี่ยคือถ้าจะกลับมาเพิ่มใหม่ราคาแถวๆนี้เนี่ยก็กว่าจะเห็นผลได้อีกทีหนึ่งก็น่าจะเป็นปีหน้านะคะก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยที่64บาทเนี่ยก็เป็นราคาที่เกินจุดคุ้มทุนไปแล้วนะคะก็มองว่าตัวธุรกิจนี้เนี่ยน่าจะกลับมากำไรได้ค่อนข้างดีในปีนี้นะคะส่วนตัว กุ้งเองเนี่ย คาดว่าตัวผลกระทบจากเรื่องโรคระบาดนะคะคือโรค EMS เนี่ยก็จะทำให้ตัว supply กุ้งในไทยเนี่ยหายไปประมาณสัก 10-15% นะคะ สิ่งหนึ่งที่มองน่าจะกระทบต่อผลประกอบการ ในปีนี้ก็คือ EMS เนี่ยน่าจะกระทบต่อธุรกิจกุ้งในครึ่งปีแรกนะคะ แล้วก็หลังจากการที่มีการเลี้ยงใหม่อีกทีหนึ่งเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยมองว่าทุกๆอย่างนะวันนี้ที่มีการจัดการก็คือมีการพักบ่ออะไรเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเห็นตัวผลดีในครึ่งปีหลังนะคะ ส่วนธุรกิจต่างประเทศเนี่ยคาดว่าจะฟื้นตัวได้เช่นกันนะคะ โดยเฉพาะที่จีน เวียดนาม แล้วก็อินเดียนะคะ ตัว ราคาวัตถุดิบในปีนี้เนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยคาดว่าจะอ่อนลงนะคะ ซึ่งคาดว่าจะเห็นผลมากก็น่าจะเป็นตั้งแต่ไตรมาส 2 เป็นต้นไปนะ จากผลผลิตที่มากในบราซิลนะคะสำหรับปี 2556 เนี่ยยอดขายเนี่ยคาดว่าเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 10%นะคะ อยู่ที่ 390,989 ล้านบาทนะคะ Margin เนี่ยน่าจะกลับมาได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในการรับรู้เงินลงทุนในส่วนแบ่งนะคะ นี่คาดว่า จะอยู่ประมาณสัก 8% year on year นะคะกำไรสุทธิเนี่ยคือ 14,318 ล้านนะคะ ลดลงไป 24%นะคะ ตัว CPF เนี่ยคาดว่าผลประกอบการน่าจะได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน 37.25 บาทนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็มี TVO ประกาศงบนะคะ quarter 4เนี่ย 236 ล้านนะคะ ก็เป็นไปตามคาดนะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยดีขึ้นอย่างมีนัยยะนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบ Q on Q เนี่ยลดลงไป 66%นะคะ ผลของต้นทุนขายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้ margin ลดลงไปค่อนข้างมากเทียบ Q on Q นะคะ ยอดขายเพิ่มขึ้น 36%และ 3% year on year และ Q on Q อยู่ที่ 7,250 ล้านนะคะ จากผลของราคาเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นมากเทียบ year on year นะคะ ราคาถั่วที่ลดลงเองเนี่ยทำให้มีการปรับลดมูลสินค้า คงเหลือเป็นมูลค่าสุทธิที่จะได้รับเนี่ย187 ล้านบาทนะคะ ผลประกอบการออกมาตามคาดยังคงประมาณการปี 56 ไว้ดังเดิมนะคะ คาดหมายเงินปันผลในครึ่งปีหลังเนี่ย 85 สตางค์ต่อหุ้นนะคะ แนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐาน 27.75 บาทนะคะ
AP นะครับก็ กำไรต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับ คือ เราก็ทำเยอะไปนิดหน่อยนะครับกำไรออกมาที่ 902 ล้าน ต่ำกว่าคาดที่1,000 ล้านนะครับ ยอดโอนและ margin มาตามคาดนะครับ เราประเมิน รายจ่ายในการขายและบริหารเนี่ยต่ำไปนะครับ จริงๆ แล้วบริษัทมีการทำโฆษณาเพื่อทำ corporate brand ใหม่ กำไรเลยต่ำกว่าคาดนะครับโมเมนตัมยอดจองครึ่งไตรมาสแรกนะครับ ก็เป็นสัก 50%ของงวดไตรมาส 1 ปีที่แล้ว ก็ยังไปได้ดีครับ backlog ตอนนี้มี 28,000 จะโอนปีนี้ 13,000นะครับ คิดเป็น 65%ของประมาณการยอดรายได้ปีนี้ที่เหลืออีก 6-7 พันจะมาจากยอดจองบ้าน ซึ่งก็ยังไปได้ดีนะครับ คิดว่ารายได้ปีนี้ จะเติบโต 15%กำไร 18%นะครับ เติบโต ส่วนเรื่องการก่อสร้างโครงการแอสปายที่งามวงวานนะครับ มีการร้องเรียนจากชุมชนนะครับทำให้เลื่อนการก่อสร้างอาจจะเลื่อนไปโอนปีหน้า บริษัทเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้จองเลิกยกเลิกการจองนะครับ ล่าสุดก็มียอดยกเลิก แต่ว่า ก็มีผู้จองบางคนที่ยอมรับกันว่าช้านะครับยอดจองโครงการนี้ยังอยู่ที่ 20% นะครับจากเดิม 35% คือมี cancel ไป 15% ทำเลโครงการนี้ยังดีนะครับต้นทุนก่อสร้างก็ล็อกไว้แล้วนะครับบริษัทคิดว่าจะขายใหม่และไม่มีผลลบต่อ margin ผลกระทบกับโครงการนี้เราทำไว้ในประมาณการแล้วนะครับเราคิดว่าจะโอนในปีหน้านะครับ ยังมองเห็นกำไรปีนี้เติบโตได้ดีเพียงแต่ราคาหุ้นเนี่ยตอนนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ย PE ในอดีตมากนะครับ ปรับคำแนะนำลงเป็นทยอยขายราคาพื้นฐานนะครับเป็น9บาท20 สตางค์นะครับ9เท่า PE ปี56 Q House นะครับก็ดู งบใน Q4 เนี่ย ก็ดูแล้วว่าดีกว่าคาดนะครับที่ดีกว่าคาดคือตัว มี2ส่วนนะครับคือตัวยอดโอนนะครับอีกส่วนหนึ่งคือรายได้จากบริษัทร่วมนะครับคิดว่าจะมาจากของส่วนโฮมโปรที่เราประมาณการต่ำไปนะครับคือถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยเรายังคิดว่า เป้าของบริษัทไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงมากนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะมีการประชุมนักวิเคราะห์วันนี้และจะนำเสนอข้อมูลในโอกาสถัดไปนะครับแต่ราคาหุ้นนี้ขึ้นสูงมากนะครับยังคงคำแนะนำขายนะครับสำหรับตัว Q House นะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณ